สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทาง YouTube ศุกร์เมษานะครับ ก็ใกล้สงกรานต์แล้ว วันนี้ฟุตบอลก็ จะมีให้ดูในเชียร์หน่อย ปกติแล้วผมก็ ไม่ค่อยได้ลงช่วงนี้ก็คือมาลงแล้วก็คือเน้นไปเลย แล้วก็วันที่มีบอลออสเตรเลียแข่งอาจารย์มักจะมาลงให้นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามก็ มาลุยกันได้เลยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ผมก็จะไม่ค่อยพลาด วันธรรมดาอาทิตย์ที่ผ่านมาจันทร์ถึงพฤหัส ผมอยากใช้คำว่าบอลอบตเหลือเกิน แต่ก็มีในกลุ่มเมื่อคืนก็ ผมลงสูงแรกไปให้3คู่4คู่ก็บวก ทุกบินนะครับผมแล้วก็ กินเต็มด้วยนะ ที่สำคัญ ก็เป็นบอลมาเลเซีย บอลอะไรบอลอินโดหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ วันนี้ วันศุกร์นะครับ แน่นอนฟุตบอล ก็เยอะอยู่แล้ว แล้วก็จะเป็นหนักมากก็คือพรุ่งนี้วันเสาร์กับอาทิตย์ ผมเอามาฝาก เพื่อนๆที่ติดตามกันนะ น่าจะคิดถึงกัน2คู่นะครับ ผมให้เป็นบอลออสเตรเลียหมดเลยครับผม ส่วนบอลสูตรนี่คือ ผมจะลงรอบบ่าย2หรือว่า6 โมงเย็นเป็นต้นไปจะเป็นบอลสูตรนะครับ บอลเข้าสูตรที่เพื่อนๆต้องการ นะ ความมั่นใจก็อยู่ระดับ 90% เลยนะ อันนี้ไปจากค่าน้ำแล้วก็ดิกนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้แหละ บอล ชอบยิงกัน แล้วก็ค่าน้ำได้ นะ ไปกันเลยครับผมไม่พูดเยอะ บอลออสเตรเลียนะครับเอลิก2คู่ คู่แรกแข่งเวลาเที่ยง 00 นี่นะ ทานข้าวไปด้วยก็ลุ้นไปด้วยนะครับ ให้เป็นค่ากับข้าว คู่ระหว่างเวสเทิร์นยูไนเต็ดเปิดบ้านกับเซนทรัลโครสนะครับ สูงแรก อยู่ที่1ลูก ลูกควบบางที่นะครับ ก็เหมือนเดิมสไตล์เรา รอกดที่ราคา1ลูก แล้วก็ครึ่งครึ่งลูก นะ ถ้าไม่มาถ้าครึ่งแรกจบ 0-0 ก็ย้ำหลังเหลือเท่าไหร่ใส่เท่านั้น แต่อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆต้องเดินเงินให้เป็นว่าครึ่งแรกไปเท่าไหร่ ผมพูดทุกครั้งนะครับในคลิปเก่าๆนะวางไป 30% ไม่มาแล้วก็อาจ 70% ครึ่งหลัง แต่พิเศษคู่นี้ก็คือถ้าเวลาบอลมันแข่งไป 10 นาทียังไม่มีสกอร์ หรือว่า 6-7 นาทีอะไรก็ช่าง ถ้าสูงเต็มเวลาเหลือ 2.75 เต็มเวลานะครับ หยอดไปด้วย แต่อย่าเยอะ ผมเน้นที่สูงแรกนะครับ เน้นที่สูงแรกที่ราคา 0.75 ในกรณีที่มันยังไม่ยิง แล้วก็ถ้าจบ 0-0 อัดเลยครับผม อันนี้คือคู่แรกนะครับ เวนเทิร์นยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเซ็นทรัลโค้ด ส่วนคู่ที่2แข่งเวลา บ่าย2โมงนะครับ คู่ที่2บ่าย2โมง อดิเลดยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับ ซิดนีย์ FC เหมือนเดิมครับผมคู่นี้เดทราคา2คู่เหมือนกันแล้วก็เล่นเหมือนเดิมนะครับผม ใส่สูงเต็มไปด้วยแต่ไม่ต้องเยอะอย่างที่ผมบอกเราจะเน้นที่สูงแรกนะสูงแรกเน้นเลยครับผม 3-40% แล้วแต่เพื่อนๆเตือนเงินให้เป็นแล้วก็ถ้าบังเอิญจบ 0-0 ก็ จัดเลยครับครึ่งหลังทบเงินแน่นอนอยู่แล้วนะถ้าติดขัด ปัญหาเรื่องเดินเงินก็แอดไลน์มาสอบถามผมได้ แล้วก็ถ้าสนใจเข้ากลุ่มก็ทักมาเลยครับผม แน่นอนเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมนำเล่น ใช้คำว่าทั้งคืนนะครับผมจนถึงตี 4เลยแหละ นะหลังจากที่ผมตื่น วันนี้ตื่นเช้าหน่อยก็มาอัดคู่นี้แหละครับผมให้เพื่อนๆได้ทันคู่เที่ยง และก็บ่าย 2นะครับอย่าลืมนะครับ บอลออสเตรเลียนะครับ2คู่คู่แรกนี้แข่งเที่ยงเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวอีก2ชั่วโมงก็จะลงสนามแล้วส่วนคู่ที่2ก็เป็นบ่าย 2พอดีนะครับผมจบ คู่แรกก็ไปต่อคู่ที่2อย่าลืมกดเต็มเวลาด้วยแต่ไม่เยอะ เราจะเน้นที่สูงแรกไม่มาย้ำหลังทบเงิน โอเคนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อย สุดท้ายฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ นะถ้าอยากได้เยอะๆบอล VIP บอลเต็งบอลสเต็ปก็แอดไลน์มาตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับนะ 0949607723 ทักมาเลยครับผม ถ้าเงียบก็คือหลับแค่นั้นแหละนะแต่ปกติแล้วผมจะตอบไลน์ทันทีเลย ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับรอบเที่ยงและก็บ่ายนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ